ตัวเขาวันพรุ่งนี้เราเรียนวิจัยเนาะ
เออแม่นแล้ว
อืม
เนี่ยใดน่ะมันเป็นจั่งใดก็เปิ้นบ่รู้เรื่องสักอย่างแอ
ก็เต้าที่เปิ้นค้นหามาเนาะ รู้คร่าวๆเกี่ยวกับวิจัยก็หมายถึงแบบว่าการค้นคว้าหาข้อเท็จจริงด้วยการมีเป็นกระบวนการเป็นแบบแผนอย่างอย่างเช่นการค้นคว้าแบบวิธีการวิทยาศาสตร์เนี่ยประมาณนี้เออแล้วก็มาวิจัยดูว่าไอ้ที่เราวิจัยเป็นจริงหรือเปล่าตามที่เราคิดอย่างประมาณนี้อืม
อืม อืม อื มอ๋อเป็นอันเนาะ
นั่นน่ะ
แล้วมันมีอย่างแหมอ่ะนอกจากความหมายแล้วเราจะเราจะต้อง
แล้วจุดมุ่งหมายมันจะเป็นประมาณไหนอ่ะ
จุดมุ่งหมายนี่เปิ้นฮู้กะมันแบบเราแบบจะได้ฮู้ว่าอนาคตมันจะเป็นเกิดเหตุการณ์หยังขึ้น
อันเลย
อ๋อ
เราเราก็
อ๋อ
อ๋อ
ต่อไปเราก็จะได้ฮู้ว่ามันเกิดจากอะหยังทำไมอะหยังคือปัญหาทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ แล้วเราก็จะได้วางแผนถูกว่าเราจะแก้ปัญหายังไง
อืม อืม
ครับนะครับแล้วก็ใจในการพัฒนาต่อไปครับ
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนี้
นี่ให้หมอ
แล้วต่อที่เพิ่นพูดมันก็จะมีประเภทเนาะประเภทของการวิจัยเนาะประเภทของวิจัยนี่มัน
มีกี่ข้อน่ะ
เออมีหยังพวกนะ
มีเจ็ดข้อนะที่ประเภทแล
โอ้หนักแท้ <laughs>
ข้อแรกมันก็จะเป็นแบ่งตามประโยชน์ที่เราสามารถนำผลไปใช้เนาะเพื่อขยายขอบเขตความรู้ให้กว้างขึ้นแล้วก็สามารถนำไปใช้ปรับปรุงแล้วก็นำไปใช้แก้ปัญหาได้เนาะแล้วก็สองมันก็จะแบ่งตามวัตถุประสงค์ที่และวิธีการเสนอข้อมูลเนาะนำเสนอข้อมูลเนาะ
อืม
แล้วสามก็จะเป็นแบบที่เปิ่นที่เปิ่น search หาข้อมูลมาเนาะแบ่งตาม
อ๋อหาข้อมูลมาตัวเนาะ
ความ ความสามารถในการควบคุมตัวแปรเนาะ
อืม
แบ่งตามระเบียบวิจัย
อืม
วิธีการวิจัยเนี่ยเจ้าแล้วก็แบ่งตามวิธีการวิจัยทั่วไปเนาะข้อหกก็จะเป็นแบ่งตามลักษณะข้อมูลและสุดท้ายข้อเจ็ดมันจะแบ่งตามวิสาขาวิชาต่างๆและสภาวิชาตีตีสภาวิชาแห่งสภาวิจัยแห่งชาติที่เขาควบคุมไว้เนาะ
อืม อืม
แล้วมันจะมีอย่างแหมนอกจากประเภท
เอ
จุดมุ่งหมายอย่างนี้แล้ว
อ นี่ขั้นตอนการวิจัยสำคัญที่สุด
เออแม่นแล้วมีทั้งหมดกี่ขั้น
มีทั้งหมด
มีกี่ข้อมีขั้น
ตอน
เจ็ดเหมือนกันเจ้า
ตอน
บ่เหมือนกับวิทยาศาสตร์เนาะเออมีมากขึ้นแม่นแล้ว
เจ็ด เออวิทยาศาสตร์ห้าเจ้าก็คล้ายๆกันแต่ว่าวิจัยนี่มันจะเข้มขึ้นมาแห่งเนาะ
อ่า
อืม
อืมหนึ่งอันดับหนึ่งของวิจัยเนี่ยก็จะมีการกำหนดปัญหาเหมือนกันเหมือนกับตั้งเอ่อกำหนดปัญหาของวิทยาศาสตร์เหมือนกันหนึ่งกำหนดปัญหาของวิจัยสองทบทวนวรรณกรรมซึ่งอ่าวิจัยเนี่ยก็จะมีวรรณกรรมขึ้นมาสามตั้งสมมติฐานสี่ออกแบบการวิจัย
อืม อืม
ห้าเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็หกเนี่ยวิเคราะห์ข้อมูล เซตข้อที่เจ็ดก็คือจัดทำและนำเสนอผลงานวิจัยเนี่ยออกมาให้กันเผยแผ่
เป็นรูปเล่มเอาไปเผยแพร่ได้เออเนาะ
เออเผยแผ่อืม เนาะ
แล้วมันจะมีประโยชน์เห็นมันใจกะที่เปิ้น
มีหลายอย่าง
แล้ววิจัยที่เนี่ยมานี่มีเผื่ออย่างอ่ะมี
ประโยชน์
ประโยชน์นี้นี่มันแบบแบบเอาวิทยาการที่เขาได้จากการวิจัยไปพัฒนาเป็นทฤษฎีใหม่นะครับ
ประโยชน์นี่อย่าง อ๋
แล้วเอาไปใจได้
อ๋อเออแล้วก็แฮมอย่างก็ทำให้เรารู้ว่า
เออนักวิจัยเพราะว่า เหมือนว่า
เออข้อเท็จจริงที่เขาคลุมเครืออยู่ว่าเออนี่เป็นแต่ก่อนี่เป็นเอออันนี้เขาวิจัยแล้วก่ออย่างประมาณนี้ก็จะได้รู้ว่าเออเป็นจริงเลยมีมีมันมีเหตุผลเนี่ยอืม
เอออย่างที่ว่าเปิ่นวิจัยออกมาแล้ว เปิ่น อ๋อ อ๋อตีตียัง ตีตีเราเห็นใน Facebook ที่เป็นว่าผลวิจัยออกมา
เออประมาณนั้น
อืม
อ๋
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เขาก็จะทำให้เขารู้ว่าเออโอเคมันแต่นะเขาวิจัยกันมาแล้วเพราะว่ามันแต่ประมาณนี้
อ อ๋อ อ๋อ
แล้วแล้วก็จะมีแล้วก็จะช่วยกระตุ้นให้
เออ
คือผู้คนเนี่ยมีเหตุผลมีรู้จักคือรู้จักค้นคว้าหาความรู้อยู่เสมออีแน่เออ
เออ คือไว้หูฟังหูแล้วก็หาอันนี้
อืม
ลองทดสอบดูก่อนว่ามันมีเหตุผลก่อนประมาณนี้
แม่นละ ประโยชน์ข้อหนึ่งของมันที่สำหรับเปิ่นคิดว่าเนี่ย นำนำเอาข้อมูลที่วิจัยเนี่ยนำไปเผยแพร่พัฒนาแล้วก็แบบว่าให้ข้อมูลเนี่ย ปรับปรุงพัฒนาแล้วก็เฮ็ดให้ดีขึ้นเอ่อนำไปใจได้
เอออัปเดตขึ้นให้ดีขึ้นแล้วก็มาพัฒนาเรื่องของที่เขาเคยวิจัยมาก็เออทำให้ดีขึ้นได้เออเนาะ
เออ อืมนำไปพัฒนาศึกษา
จะได้เดี๋ยวเราก็ต้องรอไปเรียนกับอาจารย์แหมรอบเออ
เออเนาะเพราะว่ามันจะ
แล้วเราอาจจะเออรู้
อืม
เออเขา
เพิ่ม
ผู้ท่อง
อาจจะ
เติมมาก
แท้
อาจจะเออ
ขึ้น
เออ
นั่นน่ะ
รู้ข้อมูลเยอะขึ้น
นี่เฮาดีแล้วนะที่เฮาหาข้อมูลมาก่อน
ประมาณนั้น อันนี้เราก็หาข้อมูลมาก่อนดีกว่า